หน้า สิบสาม ค่ะ แนวคิดพื้นฐานของวิทยานิพนธ์เชิงปริมาณ ใช้แนวความคิดของปฏิฐานนิยมค่ะ ปฏิฐานนิยมเป็นปรัชญาที่เป็นแนวคิดพื้นฐานของการวิจัยนะคะ โดยบอกไว้ว่าวิธีการปฏิฐานนิยมเนี่ยเป็นพื้นฐานการวิจัยโดยใช้วิธีวิทยาศาสตร์ หรือการวิจัยเชิงปริมาณ บุคคลผู้เสนอแนวคิดนี้นะคะ อย่างเป็นระบบคนแรกก็คือออกุสกองค่ะ ออกุสกองเนี่ยเป็นนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสสาระสำคัญของปฏิฐานนิยมเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่เจ็ดประเภทด้วยกัน เจ็ดประเภทด้วยกันค่ะ หนึ่ง เรามาดูข้อหนึ่งกันนะเขาบอกว่าปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในธรรมชาติสามารถอธิบายได้ด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆซึ่งมีอยู่ในธรรมชาตินั่นเองมิใช่เกิดขึ้นเนื่องจากเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้เป็นไปนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าปรากฏการณ์ต่างๆตามธรรมชาติสามารถที่จะอธิบายได้เป็นกฎเกณฑ์ต่างๆซึ่งเขาไม่เชื่อนะคะออกุสกองบอกว่าไม่เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะเป็นเป็นผลมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะเขาบอกไว้ข้อสองมนุษย์สามารถรับรู้ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกได้โดยผ่านประสาทสัมผัสต่างๆนะคะผลจากการรับรู้โดยผ่านประสาทสัมผัสต่างๆเรียกว่าประสบการณ์ดังนั้นประสบการณ์จึงเป็นบ่อเกิดของความรู้นะคะออกุสกองเขาบอกนะเป็นปฏิฐานนิยมเป็นพื้นฐานของวิทยานิพนธ์หรือว่าการวิจัยเชิงปริมาณนะคะข้อสามละความรู้ที่เชื่อถือได้เขาบอกว่าความรู้ที่เชื่อถือได้คือความรู้ที่ได้จากประสบการณ์หมายความว่าสามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆหรือใช้เครื่องมือวัดซึ่งก็คือเครื่องมือที่ใช้ขยายขอบเขตและความละเอียดอ่อนของประสาทสัมผัสนั่นเองและยังสามารถพิสูจน์ยืนยันได้ด้วยประสบการณ์สิ่งที่เป็นจริงก็คือสิ่งที่ทุกคนรับรู้ร่วมกันและเหมือนกันเรียกว่าความจริงวัตถุวิสัยนะคะเขาใช้คำว่าความจริงวัตถุวิสัยสำหรับสิ่งซึ่งรับรู้หรือรู้สึกได้เฉพาะตัวตนของคนใดคนหนึ่งเรียกว่าความจริงอัตตวิสัยถือว่าเชื่อถือได้น้อยกว่าความจริงวัตถุวิสัยนะคะข้อสามเขาจะแบ่งความรู้ว่าเกิดจากประสบการณ์แล้วเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือความจริงทางวัตถุวิสัยแล้วก็ที่สองคือความจริงอัตตวิสัยถูกไหมอันหนึ่งวัตถุวิสัยอันหนึ่งคืออัตตวิสัยวัตถุวิสัยเนี่ยเกิดจากประสบการณ์นะคะเป็นความรู้ร่วมนี่ที่ได้จากประสบการณ์พิสูจน์ได้นะอันนี้ก็เรียกว่าความความความรู้หรือว่าความจริงแบบอัตตวิสัยซึ่งอัตตวิสัยเนี่ยออกุสกองเขาบอกว่าเชื่อถือได้น้อยกว่าความจริงแบบวัตถุวิสัยเพราะว่าตัวนี้มันจะมีประสบการณ์มีอ้างอิงได้ถูกปะแต่อันนี้จะเชื่อถือได้คนเดียวรู้คนเดียวแล้วอันเนี้ยนะประมาณเนี้ยนะคะนี่คือข้อสามนะข้อที่สี่ล่ะออกุสกองบอกว่าการศึกษา ในลักษณะของปฏิฐานนิยมข้อที่สี่การศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติมีจุดมุ่งหมายเพื่อค้นพบกฎเกณฑ์เขาบอกว่าเพื่อค้นพบกฎเกณฑ์นะคุณค้นพบกฎเกณฑ์ต่างๆทางธรรมชาติเช่นเดียวกันกับพืชและสัตว์ซึ่งสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆการที่มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมก็ย่อมอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ทางสังคมการศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อค้นหากฎเกณฑ์ที่จะช่วยให้อธิบายพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นได้ข้อที่ห้าของออกุสกองเขาบอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกันกับสัตว์หรือว่าพืชนะคะเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้ในสังคมเนี่ยจะต้องมีกฎเกณฑ์นะคะมีต้องมีกฎเกณฑ์แล้วก็มีการกำหนดพฤติกรรมที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้ข้อหกค่ะวิธีการแสวงหาความรู้ที่เชื่อถือได้มากที่สุดก็คือวิธีวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นวิธีผสมผสานระหว่างวิธีการใช้เหตุผลแบบอุปนัยซึ่งเป็นวิธีการที่เริ่มต้นด้วยข้อเท็จจริงเฉพาะซึ่งได้จากประสบการณ์แล้วนำไปสู่ข้อสรุปข้อกฎเกณฑ์กับวิธีการใช้เหตุผลแบบนิรนัยซึ่งเป็นวิธีที่เริ่มต้นจากหลักเกณฑ์หรือข้อเท็จจริงทั่วไปแล้วนำไปทดสอบยืนยันด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงเฉพาะเป็นการเพิ่มเติมข้อที่หกออกุสกองบอกว่าการแสวงหาความรู้ที่เชื่อถือได้มากที่สุดนั้นทางวิทยาศาสตร์จะเป็นวิธีผสมผสานค่ะระหว่างวิธีการใช้แบบอุปนัยกับแบบนิรนัยนะแบบอุปนัยเป็นแบบไหนเขาบอกว่าเป็นวิธีซึ่งเริ่มต้นด้วยข้อเท็จจริงเฉพาะเฉพาะสิ่งซึ่งมีประสบการณ์แล้ววิธีวิทยาศาสตร์สามารถนำไปศึกษาได้ทั้งปรากฏการณ์ธรรมชาติและพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมโดยมีเป้าหมายเช่นเดียวกันคือเพื่อค้นพบกฎเกณฑ์นะหรือทฤษฎีที่จะใช้อธิบายปรากฏการณ์หรือพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมได้ไงเนื่องจากวิทยาศาสตร์หรือวิธีแห่งประสบการณ์จึงต้องอาศัยการใช้เครื่องมือต่างๆวัดปรากฏการณ์ต่างๆคือพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์พอจากการวัดนะการใช้เครื่องมือเหล่านั้นถูกปะโดยใช้ข้อมูลเป็นตัวเลขหรือข้อมูลเชิงปริมาณซึ่งสามารถนำมาวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางสถิติได้แนวคิดพื้นฐานของการวิจัยเชิงปริมาณอาศัยเป็นแนวคิดพื้นฐานของปฏิฐานนิยมปฏิฐานนิยมเป็นพื้นฐานของการวิจัยเชิงปริมาณเป็นแนวคิดพื้นฐานการวิจัยโดยการใช้วิทยาศาสตร์เป็นหลักเราเรียกว่าการวิจัยหรือการวิจัยเชิงปริมาณบุคคลแรกที่เสนอแนวคิดแบบปฏิฐานนิยมก็คือออกุสกองออกุสกองได้กำหนดปฏิฐานนิยมออกเป็นทั้งหมดเจ็ดหัวข้อด้วยกันนะคะข้อที่หนึ่งค่ะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติสามารถอธิบายได้แบบวิทยาศาสตร์เป็นไปตามกฎเกณฑ์ต่างๆของธรรมชาติไม่ใช่เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนี่คือแนวทางปฏิฐานนิยมของออกุสกองข้อที่หนึ่งนะคะข้อสองค่ะมนุษย์สามารถที่จะรับรู้ประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกได้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆและผลจากการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆนั้นออกุสกองเรียกว่าประสบการณ์ค่ะข้อสามค่ะความรู้ที่เชื่อถือได้คือความรู้ที่ได้จากประสบการณ์หมายความว่า สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆหรือใช้เครื่องมือที่ละเอียดอ่อนวัดทางประสาทสัมผัสและยังสามารถพิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์สิ่งที่เป็นจริงก็คือสิ่งที่ทุกคนเห็นและรู้ได้ด้วยประสบการณ์ของแต่ละคนที่เหมือนกันความจริงออกุสกองแบ่งออกมีสองความจริงค่ะข้อหนึ่งคือความจริงทางวัตถุวิสัยและข้อสองคือความจริงแบบอัตวิสัยความจริงอัตวิสัยความจริงแบบวัตถุวิสัยซึ่งความจริงก็คือความจริงที่ทุกคนรับรู้ได้เหมือนกันสิ่งที่เป็นความจริงก็คือสิ่งที่ทุกคนรับรู้ได้เหมือนกันเรียกว่าความจริงวัตถุวิสัยส่วนอีกความจริงหนึ่งเราเรียกว่าความจริงที่รับรู้ได้เฉพาะบุคคลออกัสกองเรียกว่าความจริงแบบอัตวิสัยและออกัสกองบอกว่าความจริงที่เป็นวัตถุวิสัยนี้จะได้รับความเชื่อถือมากกว่าความจริงที่เป็นอัตวิสัยค่ะข้อที่สี่การศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติมีจุดมุ่งหมายเพื่อค้นหากฎเกณฑ์ต่างๆของธรรมชาติหรือทฤษฎีที่ทำให้เกิดกฎเกณฑ์ต่างๆตามธรรมชาตินั้นเพื่ออธิบายปรากฏการณ์นั้นๆได้และเมื่ออธิบายได้ก็สามารถทำนายได้และเมื่อทำนายได้ก็สามารถที่จะควบคุมปรากฏการณ์นั้นๆได้ข้อห้าค่ะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ต่างๆทางธรรมชาติเช่นเดียวกับพืชและสัตว์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆการที่มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมก็ย่อมอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ทางสังคมการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ในสังคมก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะค้นหากฎเกณฑ์ต่างๆในสังคมที่จะสามารถอธิบายถึงพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นได้ข้อที่หกค่ะวิธีแสวงหาความรู้ที่เชื่อถือได้มากที่สุดคือวิธีวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นวิธีที่ผสมผสานระหว่างวิธีใช้เหตุผลและอุปนิสัยระหว่างวิธีใช้เหตุผลและอุปนัยซึ่งเป็นวิธีที่เริ่มต้นด้วยข้อเท็จจริงเฉพาะซึ่งได้จากประสบการณ์แล้วนำไปสู่ข้อสรุปหรือกฎเกณฑ์กับวิธีการใช้เหตุและผลแบบนิรนัยซึ่งเป็นวิธีที่เริ่มต้นจากกฎเกณฑ์หรือข้อเท็จจริงทั่วๆไปแล้วนำไปทดสอบยืนยันด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงแบบเฉพาะเป็นการเพิ่มเติมวิธีวิทยาศาสตร์สามารถนำไปศึกษาได้ค่ะทั้งกับทางปรากฏการณ์ธรรมชาติและพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคมมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อค้นพบกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีที่จะใช้อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ในสังคมได้และข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดค่ะเนื่องจากวิทยาศาสตร์เป็นวิธีการแห่งประสบการณ์จึงต้องอาศัยเครื่องมือต่างๆวัดประเภทต่างๆหรือพฤติกรรมต่างๆของมนุษย์ผลการวัดโดยใช้เครื่องมือเหล่านั้นก็จะทำให้ได้ข้อมูลเป็นตัวเลขหรือเป็นข้อมูลเชิงปริมาณซึ่งสามารถนำมาวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางสถิติได้